สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาดู การสูบน้ำออกจาก แปลงหญ้านะครับหญ้าเพงโกล่าที่ผมปลูกไว้เมื่อ 8 วันที่แล้ว นะพอดี น้ำ ค่อนข้างที่จะมากนะครับก็เลยวันนี้ ก็เลยเอาเครื่องเล็กนะมาตั้งสูบ น้ำออกจากแปลงเพราะว่าแช่ไว้ประมาณสัก8 วัน ซึ่งวิธีการผมก็ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเพราะว่าก็ดูตาม YouTube ดูตามแหล่งเรียนรู้อื่นวิธีการปลูกหญ้า ก็เลยวันนี้ แปลงหญ้านี่ครับครบ8 วัน แช่น้ำไว้ประมาณสัก ความสูงของน้ำก็หนึ่งคืบนะครับแช่ไว้8 วัน ซึ่งผมก็ เคยลองทำที่สวนที่บ้านแล้วประมาณ1 ไร่ ก็ขึ้นดีนะครับ ซึ่งอัตราส่วนทำที่บ้านตอนนั้น1 ไร่ก็ใช้ประมาณ400 กิโล ความหนาแน่นของพันหญ้า ส่วนแปลงนี้นะครับแปลงนี้ ผมใช้500 กิโลเลย ครั้งนี้ทำประมาณ11 ไร่กว่าๆนะก็มีเครื่องนะครับ ใช้เครื่องตัวน้อยเลย นะครับ เข้าสระน้ำก็ขุดประมาณสักไร่กว่าๆนะครับสระน้ำ ก็จะเห็นว่า แปลงหญ้าของผมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ นะครับแปลงหญ้าอันนี้ พรุ่งนี้ประมาณสัก3 ไร่กว่าๆเกือบ4 ไร่ครับเดี๋ยวดูสระน้ำ สระน้ำก็เข้าโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่พื้นที่5 ไร่ ก็กว้างประมาณ เกือบ1 ไร่ 2 งานนะครับความกว้างของสระ ลึกก็4 เมตร 4 เมตรครับ เดี๋ยวผม คิดว่าน่าจะเอาเบิร์มออกนิดนึงได้ประมาณสัก 2-3 เมตร เพื่อจะได้เก็บน้ำไว้ให้ เยอะขึ้นในฤดู ฝนที่จะมาถึงนะครับอันนี้ นี่ครับ แปลงหญ้าเพงโกล่าที่เริ่มปลูกเป็นจริงเป็นจังประมาณ11 ไร่ 2 งาน ที่เห็นก็น้ำแห้งแล้วนะครับตอนแรกก็มีน้ำเยอะก็เลย ใช้เครื่องสูบน้ำ ดึงน้ำออกหลังจากแช่ได้ประมาณ8 วัน ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดงอกดี ขึ้นมาสวยงาม ตามที่หวังนะครับก็จะดึงน้ำเข้าอีกครั้งพร้อมกับใส่ปุ๋ย กับนี่ก็ แปลงหญ้าแพงโกล่านะครับที่ผม ได้ทดลองไม่ทดลองปลูกจริงเลย บรรยากาศ เนี่ยครับ11 ไร่ 2 งาน อันนี้เป็นแหล่งน้ำเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เป็น วิธีการปลูกหญ้าที่จังหวัดนครสวรรค์ นะครับอำเภอโกกพระ